คุยก่อน ไปหาหมอมานานแค่ไหนแล้วตรงเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย
หาหมอเข้าเหรอ
คือหัวเข่าเป็นอย่างเงี้ยหาหมอบ้างยังไม่
หามาแล้ว
หมอบอกว่าไงเป็นเส้นเป็นเส้นตามอายุขัยอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ป่ะ มันเลยครับ เป็นตามเป็นตามสังขารแต่ว่าจะให้มันเดินได้ปกติเหมือนเดิม ฟังนะครับป้า
ค่ะ
ขาป้าข้างนี้พอตรงอื่นไม่นับนะ
ค่ะ
จำไว้นะ
ค่ะ
จำไว้นะครับ ป้าจะรู้ว่าขาป้าเนี่ยตอนนี้มันเส้นแบบไหนยังไงอะไรยังไงเราเป็นที่ตัวเราเองในตัวเราเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงนี้มันปวดประมาณนี้มันเส้นเส้นมันขัดเดินแล้วมันจะยึกขยึกขยักกุ๊กกิ๊กพอขยึกขยักหน่อยมันจะจี้จ้าจี้จ้าใช่ป่ะมันจี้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  จี้จี้โอ๊ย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 เหมือนไม่กล้าลงน้ำหนักไม่กล้าอะไรมากมายไก่กองใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยจำไว้นะ
ค่ะ
ถ้าป้า ไอ้เดินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เดินอย่างนี้ได้หรอก เพราะอายุไขมันเท่านี้แล้ว
ใช่
สภาพสังขารมันอย่างนี้แล้วมันโรยมาอย่างนี้แล้วแต่จำเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าป้าเนี่ย หายจี๊ดข้างในจืดจัดอะไรข้างในอะไรอะไรไม่บางทีเนี่ยจี๊ดจัดจัดโอ๊ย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 ใช่ป่ะใช่ไหม โอ๊ยตรงนี้โอ๊ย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 หมดใต้นี้โอ๊ยหมดเลยนะใช่ไหมผมพูดถูกนะ ถ้าไอ้โอ๊ยโอ๊ยจี๊ดจี๊ดจ้าเนี่ยหายไปเนี่ย จะเอาอะไรมาวางไว้ให้ตาจบปลาใช่ไหมป้าเอาคือเราสั่งปลามาแล้วก็ให้พม่าทำแล้วพอเป็นสำเร็จปุ๊บเราก็ขายไปถูกไหมอ่า
ใช่
ที่ผมพูดไปตะกี้นี้คือเดี๋ยวป้าเนี่ย หัวใจอะถามหาสองไอ้จีจีจานทั้งชีวิตของป้าที่ผมบอกไปเนี่ยคือ ร่างกายของป้าเนี่ย จะโรยโรยลงพอโรยลงปุ๊บพอรักษาตรงไหนตรงไหนปุ๊บเนี่ยดีนะมันจะดีขึ้นเลยนะ ดีขึ้นแต่ดีขึ้นได้พักใหญ่ๆสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ตรงนั้นก็เพิ่มตรงนี้ก็เป็นเพิ่มอีกโรยลงมารักษาอีกดีขึ้นตรงนี้เป็นคือจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดถูกป่ะทั้งชีวิตนะครับผมพูดถูกไหมป้าอ่า คืออะไรว่าคือป้าเนี่ยทำอาชีพนี้คือพูดง่ายอ่ะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ไม่เป็นไร มันเป็นโลกมนุษย์ที่แบบว่าเราจะเป็นต้องทำต้องเลี้ยงชีพแต่เวรกรรมมันเห็นกันอยู่คือเราทำเขาเขาก็ต้อแตะต้อแตะเราแค่นั้นเองจบแค่นั้นนะครับคือ พอพอป้ารักษาเหมือนจะดีขึ้นอะไรดีขึ้นตรงนี้แม่งเหมือนจะหายแล้วสุดท้ายแม่งมาแก้วไอ้นี่โผล่ไอ้นี่โผล่ปุ๊บรักษารักษาไปโอ้ยแม่งหมอเก่งเว้ยใช่ไหมเฮ้ยหมอเก่งทำกูหายเว้ยพอเริ่มหายปุ๊บเริ่มจะใช้ชีวิตคล่องแคล่วเริ่มดีไอ้เหี้ยมาแก้วใช่ป่ะเป็นอย่างนี้ทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นเลิกได้เลิก ก่อนที่จะตัวเองจะแย่กว่านี้นะครับอ่าแต่ตอนนี้มันยังเลิกไม่ได้อยากจะถามว่า ต่อไปเนี่ย เศรษฐกิจหรือการเรื่องเรื่องขายปลาขายเปอร์เนี่ยเงินทองมันจะดีขึ้นทางไหนยังไงควรทำยังไงใช่ป่ะอยากรู้ใช่ป่ะ คุณป้าเนี่ยอย่าเสียใจตอนมีชีวิตอยู่อ่ะเป็นคนอดทนใช่ป่ะมีมานะมากนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่รู้จักมาก่อนนะ
ใช่
แม่เขาสื่อว่าอยากมีเงินมีทองมากขึ้นกว่านี้แต่เออไม่เป็นไรหรอก นำเงินใส่พานไว้ที่บ้านคุณแม่นะแม่คุณป้าตอนมีชีวิตอยู่นะครับฟังนะครับผมพูดถูกหรือเปล่าแม่คุณป้าเป็นคนมีมานะ อดทน
ใช่ อืม
แข็งแกร่ง เยี่ยงเยี่ยงผู้หญิงร่างผู้ชายใช่ป่ะเขาเป็นผู้หญิงแต่ร่างผู้ชายทำอะไรทีนะทำอย่างนี้นะดูนะครับ
ใช่
ดูว่าจริงเปล่า ใช่ป่ะ
ใช่
ยกยกปุ๊บปั๊บ จับจับนู่นนี่ไปไปไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อเด็กกูรู้ได้ไง เออแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม่คุณป้าเนี่ย เขาอยู่บ้านหลังนั้นเขาบอกว่า เอาตังค์ที่ขายปลาขายอะไรเนี่ยใส่พานทุกอาทิตย์ แล้วพอเวลา พอเวลาวันไหนวันหยุดอยากพักผ่อนเนี่ยเอาตังค์ในพานเนี่ย ไปบริจาคบ้านพักคนชราลุงสนิท แล้วเดี๋ยวจะให้เงินให้ทองและสุขภาพจะดีขึ้นจบแค่นี้